สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ช่างต้นเอาพ่วงข้างขายคอหมูย่างหรือส้มตำไก่ย่างไก่ปิ้งไก่ย่างได้นะครับวันนี้นะครับผม อ่าก่อนอื่นวันนี้ช่างก็จะแนะนำด้านท้ายก่อนนะครับอ่าวันนี้เนาะ ก็ด้านท้ายนะครับก็อยู่ประมาณเตาเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับอ่าเตาเหล็กสี่เหลี่ยมพร้อมด้วยตะแกรงแตนเลสเชื่อมด้วย ซี โอ ทู นะครับช่างเชื่อมด้วยตัวเองนะครับ พร้อมกับพัดลมนะครับวันนี้นะครับพัดลมดูดควันเป็นพัดลมหม้อน้ำรถยนต์นั่นเองนะครับแต่ต้องใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับแรงๆหน่อยก็ได้นะครับมันก็จะดูดขึ้นข้างบนนะครับผม ก่อนอื่นก็อ่าวันนี้นะครับก็ แนะนำเตาก่อนนะเตาทำด้วยเหล็กหนาสองบิลนะครับเสริมด้วยเหล็กฉาก หนาสามมิลนะครับรวมแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงก็แล้วกันนะอ่ะน่าจะหาเงินได้นานๆนะครับวันนี้ ลูกค้าท่านนี้นะครับผมเพราะว่าถังแบบนี้ทนทานนะครับทนทานลูกค้าถึงจะเลือกถังแบบนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นก็อ่าเปิดให้ดูสักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ต้องลึกมากก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเวลาเวลา จะไม่ได้ไม่ต้องพกเท่าเยอะนะครับ <laughs> ขี้เถ้า <laughs> ประมาณนั้นเนาะอ่าก่อนอื่นข้างบนนะครับถ้าฝนตกทำยังไงนะครับก็มีกันสาดหนึ่งตัวนะครับหนึ่งคันแถม หนึ่งอันนะครับหนึ่งคันแถมหนึ่งอันถ้ามีหลังคานะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเอาออกให้ดูนะครับถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับผมอ่าถ้าฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ต้องออกอันนี้เอาสำหรับไว้ไว้กันฝนตกนะครับ อ่าพัดลมตัวนี้ปรับสูงต่ำได้นะครับผมอ่าปรับสูงต่ำได้นะครับสมมติว่าอ่ากำลังไฟเราอยู่ประมาณไหนนะครับก็ปรับเอาตามต้องการนะครับตัวนี้ก็สไลด์ตามหามุมได้นะครับหรือว่าเบี่ยงออกแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าลมมาทางนี้มันก็จะลอยออกไปแบบนี้นะครับผม อ่าทีนี้ก็มาดูด้านล้อแม็กกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นล้อแม็กนะครับก็ ขอบสิบเจ็ดนะครับส่วนมากทางร้านจะให้เป็นขอบสิบเจ็ดยางยางยางคันนี้จะเป็นยางอ่าลายสิบล้อนะครับลายสิบล้อหนาเลยนะครับผมคันนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะอ่าอย่างทางร้านก็ให้ให้ถ้าเป็นราคาเริ่มต้นจะเป็นราคายางสองห้าศูนย์ขอบสิบเจ็ดนะครับแต่อันนี้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นยางลายสิบล้อนั่นเองนะครับผมอ่า อย่างอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้นะครับอ่าเน้นเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับเวลามันสึกหรอนะครับเข้าร้านใกล้บ้านได้เลยนะครับเป็นอะไรมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วหาได้ง่ายนะครับอย่างโช้คก็ผมจะเน้นของของอ่าที่หาได้ง่ายนะครับอะไรแต่มันก็ไม่พังได้ง่ายๆนะครับอนาคตสิบปี อนาหกปีสิบปีก็แล้วแต่นะครับก็ อ่าแล้วแต่อายุการใช้งานลูกค้าไปใช้งานนั่นเองนะครับผมอ่าและส่วนข้างบนทีนี้ก็มาแนะนำดูข้างบนนะครับก็ตรงนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับสั่งเพิ่มขึ้นมาส่วนฝั่งนี้นะครับแถมเหมือนเดิมนะครับแถมเหมือนเดิมอ่าฝั่งนี้ก็ลูกค้าซื้อเพิ่มขึ้นมาก็เวลาลูกค้าจะไปปีนป้ายติดนะครับก็แนะนำติดเข้าตรงนี้เลยความกว้าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แล้วแต่ชอบนะครับความยาวก็อยู่อยู่ระหว่างช่องเสาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็ไปทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดติดได้นะครับหรือไวนิลก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมก็ ก็ <coughs> สะดวกนะครับอ่าทำแบบนี้เลยนะ อย่างข้างหน้านะครับจะเป็นที่วางกระติกข้าวใบเริ่มเลยนะครับวันนี้ลูกค้าบอกว่าขายดีเอาเบอร์สี่สิบนะครับก็อ่าต้องเอาไว้ต่ำหน่อยเพราะว่ากระติกมันสูงนะครับยืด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 ตักมันจะลำบากนะครับเวลาจกเข่าจกเข่าเนาะ <laughs> อ่าโอเคครับผมก็ก่อนอื่นตรงนี้ก็จะเป็นชานพักเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับผมอ่าเวลาเวลาเอาของเข้าไม่สะดวกนะครับเอาเหล็กกั้นตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเหล็กกั้นออกก่อนนะครับแล้วก็เปิดประตูได้เหมือนเช่นเคยเวลาเวลาเก็บของนะครับอ่า ข้างในจะเป็นประตูบานสไลด์ให้หนึ่งอันนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่าเวลาเอาของเข้าเสร็จปุ๊บอ่านี่ก็ปิดเหมือนเช่นเคยนะครับปิดเช่นเคยแล้วก็เอาเหล็กตัวนี้ใส่นะครับหรือไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้คือเดี๋ยวลูกค้าแต่ช่างก็ต้องทำให้ครบชุดนั่นเองนะอ่า นี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็อ่าส่วนข้างบนตรงนี้อ่ะข้างหน้าตรงนี้มันต้องมีเนาะอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ฟรีอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวช่างก็จะ เข้ามายืนขายข้างในให้ดูนะครับเป็นพ่อค้าสักหน่อยนะครับก่อนเข้าไปยืนก็แนะนำชกตัวที่ห้าอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าชกตัวที่ห้าของเรานะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับตามตามหลักราคาเริ่มต้นจะได้แค่สองตัวเนาะอีกสามตัวลูกค้าซื้อเพิ่มมาเองนะครับถ้าอยากได้นะครับก็ช่างก็จะประเมินตามน้ำหนักรถของท่านแล้วก็จะแนะนำใส่หรือไม่ใส่ดีนะครับอันนี้คือเนี่ยลูกค้าไม่บังคับกันนะครับราคาเริ่มต้นก็ใช้งานได้เหมือนปกตินะครับผมอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นประตูบานสไลด์นะครับเวลาเราเอาลังเข้าฝั่งนู้นก็สามารถหยิบเติมของในฝั่งนี้ได้เลยนะครับผมอ่า ก็เวลาเข้ามายืนนะครับนี่ยืนแบบนี้เลยนะครับยืนแบบนี้เวลาควบคุมขายของนะครับขายของก็ อ่าสามารถควบคุมได้นะครับ ถาดได้สี่สิบ หกสิบน่าจะได้สามใบนะครับแนวขวางถ้าเป็นแนวยาวแบบนี้ก็จะได้สองใบครึ่ง <laughs> นะครับผมอันนี้ก็หนึ่งแถวสองแถวก็ได้เยอะอยู่นะนะครับก็ตีง่ายๆก็หก หกใบนั่นเองนะครับก็วางได้เยอะแยะเลยนะนะครับผมอืม แล้วก็ทีนี้นะครับเดี๋ยวช่างก็จะมาเก็บกันศาสตร์ให้ดูนะครับ รถย่างถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ต้องกางนะครับก็สบายสบายนะครับก่อนอื่นก็สไลด์ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับขึ้นมาเก็บก่อนนะครับผม อ่า วันนี้ก่อนจะเก็บขอฝากไว้ตรงนี้หน่อยนะครับผมต้นการช่างปังปาสี่สิบสามมากับสีขาวพั่วขาวพั่วนะครับวันนี้นะครับผม Google Map ได้นะครับหรือโทรสอบถามได้ตามนี้ได้เลยนะครับผมโทรสอบถามได้นะครับอ่าก็ก่อนอื่นก็โทรสอบถามว่าเออเป็นยังไงอยู่ตรงไหนเออราคาเท่าไหร่ถามได้นะครับก่อนจะเข้ามานะครับผมหรือว่าโทรสอบถามเส้นทางได้นะครับเดี๋ยวสามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับเดี๋ยวช่างก็จะแจ้งอ่าจะส่ง location ให้แม่นยำอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ เวลาเก็บก็แบบนี้เลย ม้วนเข้าแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวแจ้งราคาให้สักหน่อยนะครับคันนี้เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับขายของได้เหมือนปกตินะครับแต่เติมนู่นเติมนี่คันนี้ก็เตาได้เพิ่มตังค์นิดหน่อยเพราะว่าสั่งทำเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมคันนี้จบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมพัดลมด้วยนะครับวันนี้นะครับช่างซื้อมาให้นะครับผมก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ โอเคครับสวัสดีครับ